สิบสองปีที่หมอได้เงินไปค่อนข้างมหาศาลลูกเมียของหมออยู่สบายทุกอย่าง ตู่กับลูกอยู่กันยังลำบากนะทรัพย์สินตู่เหลืออยู่แค่นี้คืนตู่เถอะ
คุณตู่กันทิพย์ถึงท่าดีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ยกมือไหว้วิงวอน ขอร้องหมอสูชื่อดังให้คืนทรัพย์สินของเธอจำนวน เจ็ดสิบ ล้านบาท ที่นำไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับหมอสูคนดังกล่าว แต่ท่าทีของคุณหมอก็ยังนิ่ง ทำให้คุณตู่เปิดใจกับทีมบิ๊กเกรียน ถึงความอัดอั้นและการทวงสิทธิ์ สินทรัพย์ที่นำไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับหมอสูชื่อดัง จนโลกโซเชียลตั้งข้อสังเกต พร้อมคำถามว่า เพราะเหตุใดเธอจึงยอมนำสินทรัพย์ของเธอไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับหมอสูคนดัง บางก็บอกว่ามาจากเรื่องชู้สาว ซึ่งเธอก็ออกมาชี้แจงถึงความสัมพันธ์ที่หลายคนสงสัยว่า เพราะความเชื่อใจ คิดว่าหมอเป็นคนดี สถานะทางการเงินดี อีกทั้งหมอสูคนดังยังสนิทกับอดีตสามีเธอ และใช้กลอุบายเรื่องผลตอบแทนมาจูงใจ ในการค้ำประกันเงินกู้ให้แก่โรงพยาบาล จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านมากว่า สิบสอง ปี เธอคิดและเข้าใจเสมอว่า หมอสูคนดังกล่าวเป็นคนดี แต่สิ่งที่หมอสูคนดังกล่าวรับปากไว้ ไม่เป็นจริงสักอย่าง แถมยังทำให้เธอสูญเสียทรัพย์สินไป จนถึงขณะนี้ มีสินทรัพย์ของเธอที่เหลืออยู่ สาม ชิ้นสุดท้าย และกำลังจะถูกยึดตามกระบวนการทางกฎหมาย เมื่อสังคมมีคำถาม บิ๊กเกรียนจะค้นหาคำตอบ สวัสดีค่ะ
สิบสองปีที่หมอได้เงินไปค่อนข้างมหาศาลลูกเมียของหมออยู่สบายทุกอย่าง ตู่กับลูกอยู่กันยังลำบากนะทรัพย์สินตู่เหลืออยู่แค่นี้คืนตู่เถอะ หมอไปเอาเมียเอาลูกหมอมาค้ำประกันแทนตู่ นะและทรัพย์สินของตู่เนี่ยหมอไปเอาทรัพย์สินของหมอมาเปลี่ยนหลักทรัพย์คืนตู่แค่นี้คือหมอก็จบแล้วทำไมหมอไม่ทำ
ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระ